สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการ PDC Studio Gaming นะครับวันนี้จะมาเล่นพา Tour server ผมกันครับ Minecraft Pocket Edition โอเค <coughs> แม่ นี่ เปลี่ยนชื่อ Python Son นี่ ผมไปเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> โอเค server ผมจะเป็นโหมด Creative ครับทำไมรู้เปล่า เพราะว่าถ้าเป็นSurvival น่ะ สมมติคนอื่นเข้ามาเป็น Android อ่ะ แม่งโคตร lag เลย เป็น iOS ก็บางอันก็ขุดของไม่ drop นะครับ โอเค server ผมอันนี้นี่ ตั้งชื่อไว้ <coughs> นี่ก็เป็น server ของผมครับ เดี๋ยวพา Tour ทีละจุดเลยแล้วกัน โอ้ภาพไม่สวย เฮ้ย โอเค <coughs> ก็ไม่สวยอยู่ดี ช่างมันเถอะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด spawn นะครับ ผมสร้างเอาไว้ นี่เห็นไหมเนี่ย PDC นี่ พอเจอป้ายครับก็จะเขียนว่า Welcome ของผมมี mod มองชื่อด้วยนะครับ เป็น mod name tag ของ Android นี่ก็เป็นชื่อคนที่แกะสลักไว้ครับว่าใครมาทำมั่ง นี่ผมเพื่อนเพื่อนคนต่างชาติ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  ช่างเขาเถอะ อันนี้ก็คนต่างชาติทำนะครับ โอเค ต่อไปก็จะไปบ้านผมเองครับ มี Creeper Tower เลยไปเลย แม่อันนี้มองไม่เห็นมันเป็นป้าย โอ้แป๊บนึงครับ ขอโฟกัสที่อื่นก่อน ผมอาจจะพูดเบาไปหน่อยนะครับ โอ้ช่างมันเถอะ ไปต่อเลย นี่เป็น Creeper Tower ครับ กลไกขอขอบคุณพี่ลูวี่คุงนะครับ นี่ อันนี้ผมใช้ mod อะไรอะ mod Mob Spawn in Creative ครับ โอเค ไปเลยไปเลย ไปไปไปเอาไป ไม่ใช่ คนละเรื่อง โอเค ไม่รู้ครับทำไม Minecraft ใน Galaxy S3 เนี่ยมันแหลกมาก โอเค ตอนนี้ก็เป็นบ้านของชยานินนะครับ ไม่รู้จักหรอก นี่เขายังสร้างไม่เสร็จเลย ตอนนี้เขากำลังติด PB มาก โอ้ยโอ้ยช่างมัน เขาไม่รู้ เผลอไปนั่น ไปขุดดอกไม้อันนึง โอ้ย โคตรสว่างเลย อะไรวะ อันนี้ก็เป็น Happy New Year ครับ 2013 ต่อไปก็เป็นบ้านของคุณบอมบูมนะครับ โอ้ย โอ้ย โอเค แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเค นี่ไง <coughs> เดี๋ยวผมพาทัวร์นั้นแล้วกัน แต่ขอพาทัวร์บ้านเพื่อน นี่ เปิดเข้าไปปั๊บ นี่เจอรูป นี่ที่นอนแปะ โอเค นี่ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้าน พอเดินเข้าไปอีกนิดหนึ่ง ก็มีจุดพักผ่อนนะครับ เป็นทะเลทรายเล็กๆ ฟิน เฮ้ย ไม่ใช่ โอเค พอ ต่อไปก็จะเป็น viewpoint นะครับ หรือจุดชมวิวนี่เอง นี่ เห็นไหมครับ สร้างตั้งนาน คีปเปอร์ สร้างกับเพื่อนผมนะชยานิน โอเค อันนี้ชยานิน ผมชยานิน ผม แล้วก็โทนี่ นี่ โอ้ย โคตรแหลกเลยว่ะ Android Hip Hop กับ Apple นี่ครับ viewpoint แทมทาดาแดมแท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 ม เฮ้ย viewpoint ซอมบี้ not enter have a good view โอเค แล้วก็ปีน แม่ แล้วก็ไปดูข้างบนครับ วู้ ฮีโร่สตีฟ คือฮีโร่บายกับสตีฟรวมกัน โอ้ย โอเค อันนี้จะเป็นจุดรีของนะครับ แบบเหมือนของในตัว อยากให้ของหายไม่จำเป็นก็โยนของลงไปได้หรือกระโดดลงไปก็ได้ ไม่ใช่ละ เอ้ย ลืมชาร์จแบต ช่างมัน โอเค วันนี้ก็มาพา TOUR server ผมนะครับ ผมจะเปิดเป็นบางวันนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่จะเปิดบ่อย แต่ว่า เปิดไม่เป็นเวลาครับ ส่วนบางวันนี่ก็เปิดเซิร์ฟธรรมดา ไม่มีอะไรทำก็เปิด โอเค ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ